สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ หนองคายดินด่วน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดียามเช้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางครับ เบิ่งทาง ฝุ่น ฟูโซ่หัวปลาดุกครับ 24 อินเตอร์ ของเสี่ยนนท์ครับ เสี่ยนนท์อุดรธานี วันนี้ก็อยู่หน้างานป้อนดินลงเขื่อนเหมือนเดิมครับ ฟูโซ่ 527 ตัวนี้วางเครื่องมาใหม่ครับ 6M6 6M61 ครับ 210 ทีมงานนี้มีฟูโซ่ 527 สองคัน ฟูโซ่หัวปลาดุกสองคัน แล้วก็สิงห์ไฮเทคสองคันครับ ก็มีสิงห์ไฮเทคของนี่ครับ หนองคายดินด่วน 12 ล้อ คันหนึ่ง วิ่งไปเรื่อยๆครับ งานยาวครับ นี่ครับ Hitachi ex200 รถแมคโครคันนี้ก็เป็นของเสี่ยคิงครับ คิงพันปลา ทีมงาน อยู่พลพิสัยครับ เอามายืนบ่อ ตักดินป้อนงานเขื่อนกันตลิ่งพัง ที่โซนหนองคาย นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ถ้าคนมักในอาชีพนี้ก็จะมักครับ บรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้ พากันกินข้าวกันตอนเช้า ก่อนลงงานครับ คุยกัน วางงานกัน เฮฮาปาร์ตี้กันครับ แต่ละอาชีพก็ล้วนมีความรับผิดชอบแตกต่างกันไปครับ นี่ครับ ดู รถก็จะแบบใช้พลังเยอะหน่อย ดินแข็งครับพี่น้อง ดินแข็ง แข็งบ่แข็งพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ หน้าดิน ประมาณ 30 เซน ลูกรังอีก 50 เซน ลึกลงไปก็เป็นดินตับม้าครับน้องๆหิน ครับ คุยกับ คนขับ บอกว่าทำเป็น2ชั้นครับ มันจะได้ไม่หนักรถเกินไป จะได้ตักขึ้นรถ10 ล้อได้สบายสบายมันต้องมองให้เห็นข้างบนครับนั่นครับสเปคงานก็คือสเปคบรรทุกก็คือแบบเต็มกระบะมืดครับมัน เต็มกล่อง เต็มกล่องหน้าหลัง หน้างานก็ เขาจะมีกล้องครับ ส่องดูว่าดินเต็มกล่องหรือเปล่า ถ้าไม่เต็มก็ เดี๋ยวก็จะโดน complain ครับ โดนหักครับ วิ่ง 10 เที่ยวโดนตัดไปเที่ยวหนึ่งอย่างเงี้ยครับถ้าดินไม่เต็มข้างหน้า รถสภาพขนาดนี้ตักได้ขนาดนี้ก็โอเคครับนี่ แมคโคร เห็นเก่าๆแบบนี้แอร์เย็นนะครับนี่ แอร์เจี๊ยบ เพิ่งฟิตเครื่องมาใหม่ครับ ทีมงานอีก3 คันยังไม่มาครับทีมงาน10 ล้อ ไปครับไปใส่ดินกัน รถ10 ล้อแต่ละคันก็ เวลาขึ้นบ่อก็นี่ครับ ค่อยๆ save ครับ save เกียร์ ขึ้น low กันหมดครับ save เกียร์ save เฟืองท้าย โอ้ย โอ้ย ตายครับพี่น้องตาย ไปครับ ใส่ดินครับพี่น้อง นี่ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับรูดบัตรซะก่อนครับสตาร์ทใหม่ โอ้ยขับ10 ล้อนี่ ต้องรูดบัตรก่อนครับ สั่นห้องอยู่แหละครับเบิดมือเบิดเว้นเอารถ ปั๊มลมหน่อยนึง เปิดแอร์ แอร์เย็นครับ โอ้โห น้ำมันเต็มถัง ลมรั่วหน่อยนึงครับต้องปั๊มลมก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ครับบรรยากาศหน้างาน บรรยากาศบ่อก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะไป รีวิว ที่เท ให้ดูอีกทีหนึ่งฝากติดตามครับ สวัสดีครับ